เห็นนิยม ถามถึงเรื่องที่จะบริจาค สร้างหนังสือสวดมนต์4ภาษา นะ ใจเย็นนะ ตอนนี้ยังไม่รับนะเพราะว่าจะแจกจริงก็คือช่วงจุลกฐินออกพรรษาไปแล้ว นะ ไม่ต้องรีบร้อน หนังสือ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ ตรวจโบ๊บช่วงนั้นแหละถึงจะรับบริจาคนะ เพราะว่าไม่ต้องการที่จะเร่งมาก อันนี้ก็แปลอยู่ครึ่งวันนะ แปลให้เป็นภาษาอังกฤษที่คิดว่าฝรั่งจะอ่านได้ง่ายๆรู้เรื่องเลยเนี่ยนะ หลายคนช่วยกัน นะ ก็ไม่ง่ายเลยเพราะว่าภาษาธรรมะนี่ เป็นอะไรที่ ซ่อน ข้อมูลนะภาษาบาลีศัพท์เดียวบางทีมันซ่อนข้อมูลอะไรไว้ในนั้นมหาศาล นะฮะศัพท์ที่จะแปลตรงก็ยากนะมันก็ต้องแปลในเชิงอธิบาย นะแล้วทางไหนถึงจะไม่ยาวเกินเหตุ นะอ่านแล้วมัน สามารถที่จะเข้าใจได้เลยนะ อันนี้เป็นเรื่องที่แสนเข็ญอยู่พอสมควร นะ มันเหมือนกับว่า สมมติว่าถ้าเราแปลหนังสืออื่นๆนะ แปลหนังสือวิชาการแปลหนังสือนวนิยายอะไรเงี้ยแต่ว่าเราแปลตรงๆตามนั้นได้แต่ธรรมะไม่ใช่ นะ ภาษาธรรมะนี่เป็นภาษาที่ ซ่อนความละเอียดลึกซึ้งไว้ นะสุขุมคัมภีรภาพเนี่ยลึกลึกมากนะลึกกว่าภาษา คนทั่วไปอันนี้เป็นภาษาธรรมนะจึงเป็นเรื่องที่ยากหน่อย นะก็ค่อยๆทำไปก่อนตอนนี้นะระดม สมองก่อน นะกะว่าพอ นะทำเสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นที่พอใจแล้วก็จะ ส่งให้ อาจารย์ฝรั่งสักท่านสองท่านช่วย อ่านดูอีกทีนึงว่ารู้เรื่องไหมเข้าใจไหมอะไร ที่แปลไว้เนี่ยแล้วค่อย พิมพ์ออกมาอีกทีนึงนะ มีคำถามไหมวันนี้นะ คนถามก็ยังไม่กลับมาวัดเลยนะตอนนี้นะ เชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ วันนี้เพิ่งปิดคอร์สวัดใจเมื่อตอนเพล ขณะนี้โยมอยู่บริเวณท้ายเขื่อน ซึ่งห่างจากศูนย์จิตตภาวนาชินวงส์เราประมาณ 4-5 กิโลเมตรเจ้าค่ะ มีคำถามฝากไว้ประมาณ 6 คำถาม ขอเริ่มเลยนะเจ้าค่ะ จากผู้ประสงค์ไม่ออกนาม จากกลุ่มทางสายใหม่ ขอส่งการบ้านค่ะ เมื่อพบการเปลี่ยนแปลงที่รับรู้ได้ คอยฟังการตอบปัญหาของพระอาจารย์ประจำ มีการปฏิบัติเดินจงกรมและนั่งสมาธิอย่างละ 30 นาทีเกือบทุกวัน และการดูสติดูได้บ่อยขึ้นกว่าเดิม เมื่อ2 วันที่แล้ว น้องชายได้โทรมา รายงานพฤติกรรมลูกสาว เห็นความไม่พอใจของตนเอง แต่ก็นิ่งฟังต่อไปจนวางหู เห็นความใจเย็นของตนเอง โทรหาลูกสาว ถามเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เห็นมุมมองของคนทั้งสองที่ต่างกัน ก็เลยต้องกลับมาคิด วิเคราะห์ ไม่ให้ทะเลาะกับน้อง ปล่อยให้ตัวเองคิด และพยายามหาเหตุผลลบล้างความคิด จนนั่งสมาธิไม่ได้ เห็นตัวเองกลับมาคิดหลายครั้ง พยายามทำสมาธิท่านอนจนหลับ ในวันรุ่งขึ้นก็เห็นตนเองคิด แต่เริ่มห่างๆ เห็นความทุกข์ใจของตนเองที่มีต่อลูกสาว ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ก็นึกถึงอยู่ เห็นความทุกข์ที่เบาลงเรื่อยๆ กับนมัสการพระอาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ
ก็ดูไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละจนกระทั่งมัน หายไปนะเพราะว่าไอ้เรื่องของคน เป็นเรื่องที่แก้กันไม่จบหรอกนะเดี๋ยวก็มีปัญหาโน้นปัญหานี้ตามมานะจบปัญหาหนึ่งก็เดี๋ยวก็มีปัญหาใหม่เรื่อยไปเรื่องปกติของมนุษย์นะ ปกติของสัตว์โลกนะ ไม่มีใครที่มีปัญหา นะแต่อยู่ที่ว่าเราจะแบกไว้นานแค่ไหนแค่นั้น นะคือถ้าเราเห็นอยู่รู้อยู่ดูมันอยู่อย่างเงี้ยนะ มันจะไม่ ยาวนักนะเดี๋ยวมันค่อยๆคลายไปแล้วก็จะยอมรับ อะไรได้ง่ายขึ้นนี่ถ้ามีสติสัมปชัญญะเข้าไป รักษาจิตอยู่อย่างเงี้ยตัณหาและทิฏฐิก็เข้าไปครอบงำไม่ได้นะ มันครอบงำไม่ได้เนี่ยมันจะพิจารณาด้วยเหตุด้วยผล นะ แล้วมันก็จะวางได้ง่ายแต่ถ้าเกิดตัณหาทิฏฐิเข้าไปครอบงำนี้อันนี้ไม่จบนะมันจะปรุงแต่งไปเรื่อย ไม่จบไม่สิ้น นะวันนี้มี นะผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาปรึกษาว่า ลูกชายซึ่งอายุ40กว่าแล้วเนี่ยจบมาจากต่างประเทศด้วยนะ ทำงานกับใครไม่ได้เลยจนกระทั่งต้องลาออกจากงาน เป็นคนที่อารมณ์ร้ายนะโกรธรุนแรง นะ แล้วก็อาการก็หนักขึ้นหนักขึ้นตอนนี้นะยังไม่สมเหตุสมผล นะ แล้วก็จะไปพาไปหาจิตแพทย์เขาก็ไม่ยอมพูดอะไร จะพาไปหาพระเดี๋ยวเขาคงจะไม่พูดอะไรเหมือนกันดูท่าแล้ว มาปรึกษาว่าจะทำยังไง พอทำได้อย่างเดียวก็คือ นะ ถ้าไม่ไปหาจิตแพทย์ก็ต้องมาฝึกภาวนานี่แหละ นะอย่าปล่อยให้มากไปกว่านี้ถ้ามากกว่านี้ทีนี้จะหนักแล้วจนเอาไม่ทัน นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ คนที่ไม่ยอมดูตัวเองนะไม่ยอมรู้เรื่องตัวเองเนี่ยมันแก้ไม่จบโดยเฉพาะ ช่วงหลังๆวันนี้คนรุ่นใหม่ๆนะไอ้พวกประเภท นะ สิงคริปโตทั้งหลายคริปโตกำลัง นะเจ๊งกันระเนระนาดตอนนี้ นะ ก่อนนี้ก็หวังจะขุดทอง นะจากเหรียญ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆพวกนี้นะตอนนี้ เห็นได้ชัดว่าเจ๊งกันเป็นแถวๆตอนนี้นะ มันไม่มีอะไรที่ง่ายขนาดนั้นของชีวิตนะ ยิ่งทำด้วยความโลภอย่างนี้เนี่ยยิ่งสาหัสทีนี้พอเจอภาวะอย่างเงี้ย เคยได้ ก็กลับสูญเสียนะเป็นหนี้เป็นสินเป็นล้านนับล้านอะไรนะหลายคนเป็นอย่างนั้นแล้วก็เครียดมากทุกข์มาก นะตอนนี้มันก็จะยิ่ง หา อย่างอื่นมาหาทุกข์อย่างอื่นนะ มาโปะไอ้ทุกข์เดิมที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยนะพยายามกลบเกลื่อนทุกข์เดิมด้วยวิธีการวิ่งหาทุกข์อย่างอื่นมาแทน นะเป็นหนี้เป็นสินอะไรเขาอีลุงตุงนางไปหมดทีนี้มันก็ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปใหญ่ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ นะโลกมันเป็นอย่างนี้ตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางใจให้ถูกนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามี นะสติสัมปชัญญะอยู่นะ ก็ได้เคยฝึกมาบ้างเฝ้าสังเกตดูตัวเองอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยมันจะไม่แช่นานยังไงก็ไม่นาน นะมันไม่มีวิธีการอย่างอื่นหรอกมีแค่เพียงว่ายอมรับมันว่าคนยังไงก็มีปัญหา แก้ได้ก็แก้ไปถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับแค่นั้นนะ อ่ะเชิญ
จากคุณขวัญคืนทางสายใหม่ วันที่ 135 ถึง 139 ปฏิบัติบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลตามปกติ ช่วงนี้ใช้เวลานั่งสมาธิสั้นมาก จาก 1 ชั่วโมง ลดเหลือแค่ครึ่งชั่วโมง เพราะว่าปวดหลังเนื่องจากออกกำลังกาย และบิดตัวพลาดไปทำให้เกิดอาการปวด จนไม่สามารถยืดกายให้ตั้งตรงได้ แต่ไม่เอามาเป็นข้ออ้างว่าเจ็บปวด นั่งไปพิจารณาไป ว่ามันปวด ปวดอย่างไร เพราะอะไรจึงปวด และทำอย่างไรจึงจะหายปวด จิตก็พิจารณาไปตรงบริเวณที่เจ็บปวด และคอยมีสติดึงหลังเพื่อยืดให้ตั้งตรง ค่อยๆดูไป เกิดความร้อนบริเวณที่มีอาการปวดตรงนั้น แผ่ซ่านไปจนมีความรู้สึกว่าตรงที่ปวดนั้นค่อยดีขึ้น และแผ่นหลังค่อยยืดตรงขึ้นได้ นั่งจนกระทั่งถึงเวลาจึงค่อยๆคลาย แผ่สมาธิ แผ่เมตตา ในชีวิตประจำวัน เมื่อวันที่ 18 โยมขับรถเพื่อจะไปทำงาน ขับไปตรงบริเวณทางแยก ซึ่งจะมีเครื่องหมายให้หยุด โยมหยุดรถ และจึงออกรถเพื่อขับต่อไป ประจวบกับตรงแยกนั้นไม่มีสัญญาณไฟเป็นลักษณะทางบวก จึงไม่เห็นว่าได้มีรถยนต์ขับมาจากเนิน ซึ่งขับมาเร็วมาก เป็นช่วงที่โยมขับรถออกไป รถที่ขับลงมาขับปาดหน้าไปในระยะเฉียดฉิวมาก สติค่ะ สติเหยียบเบรกรถทันที ถ้าโยมตกใจไม่มีสติ โยมคงเหยียบรถออกไปเพราะความตกใจ และคงโดนชนกลางคันด้วยความแรงของรถที่ขับลงมาจากเนินเขาสูงแน่นอนค่ะ สังเกตดูจิต จิตไม่ตามไปกับรถยนต์ที่ขับผ่านไป ไม่หงุดหงิดฉุนเฉียว และไม่โวยวายที่เกือบมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น กลับมานั่งพิจารณาดูอารมณ์ตนเอง ความตกใจเกิดขึ้น แต่ดูและอาการตกใจก็ดับลงไปค่ะ ต้องกราบนมัสการขออภัยค่ะ ที่ลบแก้ไขข้อความหลายครั้ง โยมปฏิบัติภาวนาในทุกวัน และทุกวันวันหนึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก เมื่อไรไม่ทราบที่จะทิ้งกายนี้ไว้แต่จิตนี้เท่านั้นที่เราควรเร่ง ปฏิบัติเพื่อที่สุดธรรม กราบขอความเมตตาพระอาจารย์อย่าง สูงเจ้าค่ะ
นะเวลาผ่านไปเร็วนะ ถ้าจิตมันมีงานทำมันไม่เหงา มันไม่มัวแต่คิดถึงคนโน้นคนนี้อยู่นะมันก็จะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็ว นะเพราะว่าแป๊บหมดวันแป๊บหมดวันนะ แล้วก็ไม่ได้อยู่อย่างเบื่อหน่าย นะไม่ได้อยู่อย่างอ้างว้าง ว้าเหวอะไรพวกนี้นะจะรู้สึกว่าจิตเป็นปกติเห็นอกุศลกุศลที่ทำงานอยู่ในจิตของตัวเองนี่นะ เรื่องธรรมดานะเพราะเราฝึกสติบ่อยเนี่ย นะ สิ่งที่ทำให้ตกใจมันก็น้อยลง นะไอ้ที่มันตกใจเพราะไม่มีสติแค่นั้นเอง นะทีนี้พอมันมีสติรู้ทันอยู่อาการตกใจก็เบาลงอาจจะไม่อยู่บ้างแต่ก็ ไม่อยู่นานนะไม่อยู่ไม่จมอยู่นาน นะแป๊บเดียวพอรู้ทันก็ดับไปแป๊บเดียวพอรู้ทันก็ดับไปแค่นั้นแล้วก็เปลี่ยนไปแค่นั้นเอง นะก็ดีแล้วล่ะนะอนุโมทนา นะ
จากคุณหน่อย It Work at Home ขอส่งสภาวะการปฏิบัติค่ะ การปฏิบัติในรูปแบบนั่งสมาธิตอนเช้าและตอนเย็นตลอดประมาณ 45 นาที แต่พักหลังเริ่มแยกไม่ออกว่าเป็นการทำวิปัสสนาหรือวิปัสสนา คือเริ่มจากการนั่งตอนแรกกำหนดดูลมหายใจเข้าออก ไม่นานก็เริ่มสงบ แต่หูยังได้ยินเสียงภายนอกทุกอย่าง เช่น เสียงนกร้อง เสียงหมาเห่า เสียงคนเดินคุยกัน แต่ไม่ได้มีความสะดุ้งหรือตกใจ เมื่อสงบเป็นปกติ โยมกำหนดย้ายรู้ไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย สักพักเห็นความคิดเกิด พอรู้ทันความคิดนั้นก็ดับไป ในขณะที่เห็นความคิดเกิดแล้วดับนั้นก็ยังรู้สึกถึงอาการนั่งก้มกระทบกับพื้น ความเย็นมากระทบกับร่างกาย มันสงบจริงๆเจ้าค่ะ แต่มันเหมือนเรานั่งคิดเอาเอง กราบขอคำชี้แนะจากพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ
วิปัสสนึกมั่งวิปัสสนามั่งก็ช่างมันเถอะนะเดี๋ยวสติจะค่อยรู้ทันเองว่าช่วงไหนมันนึกหรือช่วงไหนมันนาเนี่ย นะเดี๋ยวค่อยเห็นเองนะ บางทีพอมันไปพอมีความสงบเกิดขึ้นจิตมันเริ่มเพลินกับความสงบนั้น นะพอเพลินในทีนี้ก็ไปละทีนี้ไปไหนก็ไม่รู้ นะอย่างเช่นพอดูลมหายใจอยู่กายน้อยที่ดูอยู่ไม่ใช่ลมหายใจมันไปดูความคิดตัวเองอยู่ ลมหายใจที่อยู่ในความคิดไม่ใช่ลมหายใจจริงๆเนี่ยบางทีเป็นอย่างนั้นก็มี นี่ดูกายอยู่นะแทนที่จะเห็นกายดันไปเห็นกายที่อยู่ในความคิดเนี่ยจิตมันปรุงซ้อนขึ้นมาอย่างนี้ก็มี นะมันกลายเป็นวิปัสสนึกไปก็มีนะ หรือบางทีมันเห็นทั้งสองอย่าง นะร่างกายหายใจเข้าแต่ที่อยู่ในจิตมันหายใจออกอยู่อย่างนี้ก็มี <laughs> จนน่าประหลาดใจเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ นะ มันก็แค่สังเกตดูอยู่ว่ามันเป็นอย่างนี้แหละแล้วต่อไปก็สติก็จะค่อยๆ นะรู้ทันขึ้นมาว่าไอ้ตอนนี้มันนึกเอาหรือ มันรู้จริงๆนะมันจะตัดความหลงออกไป นะส่วนมากเป็นเพราะความเพลิดเพลินเป็นตัวตัณหาที่มันทำงานอยู่นะก็ตัวโมหะที่มันครอบงำใจเราอยู่ นะมันเป็นธรรมดามันอยู่อย่างนั้นนะ หมดหรือยัง
อีก3คำถามเจ้าค่ะ จากคุณอธิษฐานทางสายใหม่ ช่วงนี้ยังสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมแล้วนั่งสมาธิอยู่ แต่การนั่งสมาธิจะเป็นการนั่งสงบนิ่งสภาวะเฉยๆ ส่วนการรู้ตัวระหว่างวัน ช่วงนี้มีแบบทดสอบทางอารมณ์มากระทบหลายเรื่อง โดยเฉพาะอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจของคนรอบข้าง รู้ว่ากระทบ แต่พยายามไม่กระเทือนไปกับมัน เห็นความไม่แน่นอน แต่ละวันของชีวิต บางวันวางแผนว่าจะทำสิ่งนั้นในวันนี้ แต่เหตุการณ์ก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ โดยที่ไม่คาดคิด บางวันไปตลาดนัดในตอนเช้าที่วัด เห็นสัตว์ที่ตายแล้วถูกนำมาวางขาย เห็นสัตว์กำลังจะตายที่พ่อค้ากำลังทุบปลาต่อหน้าต่อตา และพอดีที่วัดมีงานศพด้วย ทำให้รู้ถึงสัจธรรมของชีวิต บ้างก็กำลังจะตาย บ้างก็ตายแล้ว ก็กลับมานึกถึงตัวเองก็หดหู่ใจเสียไม่ได้ เห็นอารมณ์สุขทุกข์ในแต่ละวันที่ไม่แน่นอน ขอรายงานสภาวะเพียงนี้เท่านี้เจ้าค่ะ
นั่นแหละโอปนยิโกนะน้อมมาสอนตัวเองคนภาวนานี่น้อมมาสอนตัวเองได้ง่ายเวลาเจอเหตุการณ์อะไร นะ ถ้าคนไม่ภาวนาก็บางทีก็เกิดความหวาดกลัวเกิดความหดหู่ใจอะไรเศร้าหมองไปตามเรื่อง เวลาเจอเหตุการณ์อะไรแต่นักภาวนามันจะน้อมมาสอนตัวเองโอ้ปลากำลังถูกทุบหัวคนตายไปแล้ว นะสัตว์ถูกจับมาขายอะไรพวกนี้นะได้ยินเสียง ร้องของหมูของหมาของแมวอะไรก็แล้วแต่นะมันน้อมมาสอนตัวเองได้หมดนะอันนี้เป็นเรื่องที่ นะ ที่พระเจ้าสอนอย่างนั้นนะพระเจ้าใช้คำว่าปริสังหรตินะ ย่อมน้อมเข้ามาสอนตัวเอง อภิสังหรตินะน้อมเข้ามาสอนตัวเอง นะสอนตัวเองยังไง นะสอนตัวเองว่า นะเราก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะ นะถ้าในสมัยพุทธกาลวันนี้นั่งแปลอยู่เรื่องนี้เรื่องของป่าช้าทั้งเก้าเนี่ยนะก็คือพอเห็นซากศพที่เขาถูกทิ้งไว้ในป่าช้าเนี่ย มีสภาพอย่างนั้นอย่างนี้นะให้น้อมเข้ามาสอนตัวเองว่าร่างกายนี้วันหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะไม่สามารถที่จะพ้นจาก ภาวะอย่างนี้ไปได้เราก็จะเป็นเหมือนที่คนอื่นก็เป็นนั่นแหละอะไรอย่างนี้ นะว่าน้องมาสอนตัวเองบ่อยๆก็เกิดความตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ยแทนที่จะไปจม หรือหลงอยู่กับสังขารร่างกายอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็จะทำให้เราถอดถอนออกมาจาก ความยึดถือผิดๆพวกนั้นได้นะอันนี้ก็เป็นเรื่อง เนี่ยที่เป็นเรื่องปกติที่นักภาวนาต้องเห็นอยู่แล้วนะ เชิญ
จากคุณหมอปิ๊ก หนูมีคำถามในการปฏิบัติเรื่องการสติรู้ที่กายค่ะ ตามที่หนูปฏิบัติอยู่ทุกวัน คือการฝึกให้มีสติและระลึกรู้ปัจจุบันในวันวันหนึ่งให้มากที่สุด แต่จะเห็นชัดที่เวทนาจิต คืออาการของจิตเกิดขึ้นค่ะ ทันบ้างไม่ทันบ้าง เช่น เริ่มแยกได้ว่า จิตเมื่ออาการไม่ชอบเกิดขึ้น ชอบเกิดขึ้น เห็นอาการนั้นๆอยู่เนืองๆ แต่ก็ไม่ได้ไปพยายามบังคับจิตให้หยุดอาการนั้น เลยเหมือนกับตามดูไป แต่มันยังไม่ดับทันทีนะคะ อันนี้คือตามที่หนูเข้าใจคือการรู้เวทนาและรู้อาการของจิตถูกต้องไหมคะ แต่ที่เป็นปัญหาสำหรับหนูคือ สติอยู่ที่กายยังไม่ชัดเลยค่ะ เช่น เวลานั่งสมาธิแล้วเมื่อย ชาที่ขา หนูก็จะลองกำหนดรู้ว่ากายเมื่อย ชา แต่ทุกครั้งมักจะทนไม่ไหว จะต้องขยับท่าทางก่อนเสมอ เลยคิดว่านี่ไม่ถูกต้อง แล้วหลักการที่ถูกต้อง การมีสติที่กายควรปฏิบัติอย่างไรคะ กราบนมัสการค่ะ
รู้กายอย่างที่มันเป็นรู้เวทนาอย่างที่มันเป็นรู้จิตอย่างที่มันเป็นอยู่ อย่างที่มันกำลังเป็นอยู่นะ อย่ารู้กายโดยคิดว่าเป็นกายของใครกายของเรา เวทนาของเราอย่างเงี้ยอันนี้มันจะทนไม่ได้นะปวดหน่อยชาหน่อยก็ขยับแล้วนี่ แต่เห็นเวทนาอย่างที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันจะไม่ต้องทน มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปทนอะไรกับมันเพราะมันไม่รู้สึกว่าเวทนานั้นเป็นของใคร เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นดับไปนะอย่างที่อาตมาพูดอยู่บ่อยๆช่วงหลังๆมันนี่รู้กายไม่ใช่รู้กูเนี่ยนะ รู้เวทนาจิตธรรมไม่ใช่รู้กูนะ รู้อย่างที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะหรือที่เรียกกันว่ารู้อาการรู้อาการรู้อาการอาการของกายเวทนาจิตธรรม นะในกายเวทนาจิตธรรมนี่มันครอบจักรวาลไว้หมดแล้วล่ะนะไม่มีอะไรที่พ้นไปจากกายเวทนาจิตธรรมแล้ว นะถ้าเรารู้ว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่กำลังแสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง ในขณะนั้นๆจิตจะไม่ไปวุ่นวายกับมันมันจะเฝ้าสังเกตดูอยู่เฉยๆได้ นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่ามันเป็นกายของเราเวทนาของเราเรากำลังปวดเรากำลังชาอะไรเงี้ยมันจะทนไม่ไหว นะ มันจะรู้สึกว่าต้องขยับหนีแล้วเดี๋ยวเราจะเป็นอะไรขึ้นมาเดี๋ยวกูจะเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย นะมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น นะเราลองสังเกตดูนะในช่วงแรกๆที่เราเห็นเวทนานะมันรู้สึกยังไง มันกำลังปวดนะเห็นอาการปวดเกิดขึ้นนะ อันนั้นของจริงแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามรู้สึกว่าขาเราปวดจะไม่ไหวแล้วนี่แปลว่าผิดปกติแล้ว นะเพราะที่ยังขาไม่ใช่ของใครเป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่ง นะหรือกายนั้นก็ไม่ใช่ของใครเป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย นะถ้ามันเลยนั่นไปแปลว่าจิตมันปรุงแต่งไปแล้วนะด้วยอำนาจของ ตัณหาและทิฏฐิอย่างที่ว่านะพอตัณหาทิฏฐิทำงานปุ๊บเนี่ยมันดิ้นรนละโดยสัญชาตญาณของสัตว์โลกนะ ดิ้นรนที่จะพ้นจากความทุกข์หรือจากอันตรายของชีวิตอะไรทั้งหลายแม้จะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม อันนี้เป็นธรรมดาอย่างนั้นนะ ก็ไปสังเกตดูเองกันแล้วกันนะ เอาละหมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะได้สวดมนต์กัน